มีพระมาถามขออธิบายธรรมะสัจจะในพุทธศาสนา พุทธะที่เป็นสัจจะ ที่ออกไปจากพุทธศาสนาทั้งหมดคือข้อธรรมทั้งหมดที่เกี่ยวกับพุทธะเรียกโพธิจิต นั้นไอ้โพธิจิตเนี่ยมันคือศาสนา ในโพธิจิตเราต้องทำความเข้าใจในโพธิจิตก่อน โพธิมันก็คือความหมายในตัวของมันอยู่แล้ว โพธิก็คือจิตนั่นแหละคือจิตที่เป็นโพธิ โพธิหมายถึงตัวธรรมชาติพุทธะนั่นเอง โพธิกับพุทธะนั่นแหละ พุทธะคือโพธิ โพธิก็คือพุทธะแล้วแต่สระพยัญชนะมันผันไปนิดเดียว พุทธะโพธิคือจิตตัวเดียวกันเราจึงใช้คำว่าพุทโธ พุทโธคือพุทธะพุทธะคือโพธิโพธิคือจิตพุทธะมันคือตัวเดียวกันทั้งหมดเนี่ยไอ้หลักเนี่ยเป็นหลักของสมมุติสัจจะในเชิงสัจธรรมในปรมัตถ์ที่เขามาใช้กันเป็นคำบริกรรมหรือคำสอนเพื่อเข้าใจสัจธรรมคือโพธิจิต นี่เราจึงใช้ตัวเดียวเลยหลักพุทธศาสตร์เขาใช้ตัวเดียวเขาใช้ตัวพุทธะ พุทธะคือตัวโพธิ พุทธะคือตัวจิตไอ้เนี่ยเรื่องศาสนาตัวจิตเนี่ยตัวจิตมีหน้าที่จำคิดนึกรู้สึกเสวยอารมณ์ จิตมีหน้าที่จำคิดนึกรู้สึกเสวยอารมณ์เป็นธาตุรู้นั้นไอ้ตัวธาตุรู้ของจิตเนี่ยมันจึงเป็นปัญหามันจะไม่ใช่โพธิเนี่ยเรามาศึกษาธรรมชาติสัจธรรมโพธิเราจะเข้าใจไอ้โพธิเนี่ย มันคือสิ่งที่เกิดในธรรมชาติของจิต จิตในหลักพุทธศาสนาเนี่ยมันเริ่มต้นจากสมมติสัจจะคือทานและศีลนั้นไปภาวนาไอ้ทานศีลเป็นสิกขาเป็นข้อวัดปฏิบัตินั้นไอ้ข้อปฏิบัติไปสู่สัจธรรมปรมัตถ์แล้วเนี่ยในสภาวะของการเป็นจิตศีลจึงเป็นทานศีลจะเป็นจิตที่เป็นกุศลจิตไอ้ตัวนี้เขาเรียกตัวจิตโพธิไอ้ตัวเนี้ยมันหลักธรรมชาติของจิตที่เป็นกุศล ลำดับจิตไปเรื่อยๆจะไล่ธรรมสัจจะไปเรื่อยๆ พุทธสัจธรรมคือศาสนาไม่เกี่ยวกับสัจธรรมตัวสมมติสมมติกลายเป็นปรมัตถ์ไอ้ปรมัตถ์คือสภาวะธรรมของพุทธะเนี่ยมันไม่ใช่ศีลไม่ใช่ทานแต่เป็นตัวเรื่องจิตไอ้จิตเนี่ยเป็นกุศลจิตไอ้กุศลจิตเนี่ยมันเรื่องจิตจำคิดที่รู้สึกไอ้รู้สึกเนี่ยมันมาจากรู้สึกดีๆตัวนี้เขาเรียกว่าฌาน ฌานที่เป็นอินทรีย์อินทรีย์ที่เป็นกุศลจิตเป็นตัวกรรมฐานเขาเรียกกุศลกรรมหรือตัวกรรมฐานที่เป็นกุศล ไอ้กุศลตัวนี้มันคือเหตุผลของจิตแหละมันจะเริ่มเป็นปรมัตถ์แล้ว ไอ้ตัวปรมัตถ์ตัวนี้เวลาเราพูดธรรมชาติจิตเนี่ยเขาเรียกว่า โลกุตระจิตไอ้โลกุตระจิตคือจิตโพธิหรือพุทธะนั่นเองจิตรู้นั่นเองนั้นไอ้ตัวรู้ตรงนี้เราต้องรู้ว่าใครรู้ ใครรู้ก็คือใครจำได้ไม่รู้ใครรู้ใครจำได้ไม่รู้รู้ที่รู้สึกมันคือจำได้ไม่รู้เรารู้สึกรู้สึกคือจำได้ไม่รู้นั่นไอ้ตัวรู้สึกกับจำได้ไม่รู้เนี่ยเป็นตัวหลักภาวนาเป็นหลักรู้ในหลักกรรมบริกรรมนั้นพุทธบริษัทจึงศึกษาธรรมะสมมติเป็นปรมัตถ์ปรมัตถ์เป็นสภาวะธรรมปั๊บมันจะเป็นพุทธจิตในธรรมชาติของจิตที่เป็นพุทธะหรือไม่ก็ต้องศึกษาปรมัตถสัจธรรมอีกทีนึง ตัวสัจธรรมก็พูดเอาไว้นี่ในหลักเซนในหลักพุทธศาสนาหลายๆรูปแบบที่เขากล่าวไว้เป็นเชิงสอนในเชิงปรัชญา ไอ้ตัวพุทธปรัชญาเนี่ยมันเกี่ยวกับธรรมชาติของสัจธรรมเวลาเขาพูดกันเพื่อให้เราเข้าใจโพธิ เช่นว่าเซน คือพุทธะแต่พุทธะไม่ใช่เซน คุณรู้ว่าเซนคืออะไรก่อนเซนคือการเพ่งแล้วเรียกว่าฌานฌานคือเซนหมายถึงว่าจิตหนึ่งนั่นเองจิตหนึ่งคือฌานฌานคือเซนฌานคือตัวรู้ที่สงบระงับราคะอุทธัจจะเรียกรูปนามปฏิจิตปัจจติเป็นตัวรู้เนี่ยตัวฌานเนี่ยไอ้ตัวหลักฌานตัวเซนตัวนี้คุณต้องรู้ว่ามันคือธรรมชาติกุศลจิตที่เป็นธรรมชาติธรรมะคือศาสนาเป็นเกี่ยวกับทานศีลและเป็นจิตกุศลบรรหลักศาสนาที่พระพุทธธรรมสมมติปรมัตถ์ ไอ้ตัวปรมัตถ์เนี่ยมันกลายเป็นตัวจิตตสิกขาเนี่ยเริ่มปรมัตถ์ในสัจธรรมทีละตัวก็เถิบเข้ามามันจะเห็นสัจธรรมตัวที่สองตัวแรกคือทานศีลตัวที่สองคือตัวภาวนาไอ้ตัวภาวนาเป็นตัวจิตตสิกขามันเป็นตัวพุทธจิตตอนไหนคุณต้องไปศึกษาธรรมชาติของเซนคือฌานก่อนว่าฌานคือธรรมชาติพุทธะแต่พุทธะไม่ใช่เซนเซนคือพุทธะแต่พุทธะไม่ใช่เซนคุณต้องกระเถิบความเข้าใจในเรื่องจิตตัวนี้ต่อไป นั้นหลักธรรมที่เขากล่าวไว้เนี่ยในหลักเซนมันมีหลายแบบ หลักเซนโดยเฉพาะเว่ยหลางที่กล่าวเอาไว้ก่อนที่เว่ยหลางเนี่ยที่เคยไปตำข้าว ศิษย์โง่เรียนเซนนะ เขาไปเรียนเซนเขาไปเรื่องของ เว่ยหลาง แล้วก็ สิ่งที่ อะไรเนี่ยที่เขากล่าวไว้ในตำราเนี่ยเรื่องศิษย์โง่เรียนเซนเนี่ย เว่ยหลาง ไม่รู้หนังสือไม่เข้าใจหนังสือแต่จากเรียนพุทธะ เว่ยหลางไปรับจ้างคือไปรับจ้างคือไปทำงานให้กับคณะสงฆ์นิกายเซนโดยการใช้หักฟืนตำข้าวหุงข้าวเลี้ยงพระเซนเลี้ยงพระจีนทั้งหมดที่เป็นพระเซนทำไมเซนอยู่ที่จีนก่อนเข้าไปที่จีนก่อนก็ทำให้เกิด การปฏิบัติกันไปในรูปแบบเซนอันนี้เว่ยหลางเนี่ยไปอ่านหนังสือที่ประตูให้พระอ่านให้ โดยที่อาจารย์เจ้าสำนักเนี่ยเขาบอกว่า คนไหนที่มีความรู้เราเขียนสโลกคือกรออกมาว่าคนไหนเขียนกรแล้วครูบาอาจารย์จะรู้ว่าเข้าใจเข้าถึงพุทธะได้ยัง มีศิษย์เอกคนหนึ่งที่เป็นคิดว่าจะได้รับการยกย่องว่าเป็นอาจารย์หรือผู้สืบต่อทอดความวิชาเซนจากอาจารย์เขาก็พูดว่า กายเขาเหมือนต้นโพจิตเขาเหมือนกระจกเงาเขาเฝ้าเช็ดถูทุกวันทุกวันธุลีจะมาจากไหน เขาเขียนกรติดไว้ทางเข้าตรงประตู ครูบาอาจารย์ที่เขียนไว้ตรงนั้น เว่ยหลางเถียงจะไปหาฟืนกลับมาเห็นคนยืนอ่านพวกนี้นี่ให้เว่ยหลางดูเว่ยหลางก็ถามว่าเขาเขียนว่ายังไง พระที่รู้หนังสือก็อ่านให้เรื่องว่าเว่ยหลางฟังเว่ยหลางอ่านพระรู้ว่าเขียนกรของเราให้ทีได้ไหมพระก็เขียนให้เขียนคู่กัน เว่ยหลางบอกว่า ต้นโพไม่มีกระจกเงาไม่มีธุลีจะมาจากไหนนี่คือเซนที่สอนแบบจั่วๆเข้าไปเลย มันเป็นเหตุผลที่ยากจะอธิบายนั้นตัวศาสนาตัวจิตเนี่ยมันตีความกันไปเรื่อยๆไม่ได้ต้องหาความเป็นโพธิของจิตนั้นหลักศาสนาคือโพธิเนี่ยมันลึกซึ้งในธรรมชาติของมันถ้าคนนั้นเข้าใจโพธิเขาเรียกมันจะพ้นทุกข์ เขาพ้นทุกข์เขาพ้นภพพ้นชาติ พ้นภพพ้นชาติคือพ้นกิเลสกิเลสคือภพชาติคืออวิชชาเนี่ยไอศาสนาตัวเนี้ยไอตัวพุทธะหรือโพธิเนี่ยมันยังตีความไปต่างๆนานาได้เหตุผลการศึกษาธรรมะตัวจิตเนี่ยแหละมันจึงไม่จบ นั้นเวลาพูดเรื่องจิตมันจะไม่จบถ้าคุณจบเรื่องจิตมันจะไม่มีจิตเลยมันมีแต่ธาตุรู้คือโพธิไอตัวจิตเป็นตัวตนเป็นวิญญาณขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เป็นอารมณ์เป็นตัวตนมันเสวยอารมณ์จิตจำคิดได้รู้สึกมันจากรู้รู้ก็เสวยอารมณ์สำคัญมันหมายสำคัญหมายก็เกิดทิฏฐิมานะว่ารู้เป็นตัวตนขึ้นมาเรียกว่าธาตุขันธ์อารมณ์สัมพันธ์กันเป็นตัวรู้เป็นพุทธะพุทธะนี่เป็นพุทธบริษัทไปศึกษาธรรมะของพุทธะคือเซนเข้าคือรู้จะสำคัญหมายว่าเรารู้แล้วจะเกิดอุปาทานในตัวรู้ไอ้นี่เป็นตัวธรรมชาติของอสังขตธรรมที่เป็นสังขารธรรมที่เป็นตัวปุญญสังขารไม่มีตัวตนหลักธรรมนี้ต้องไปคัดทับเข้าไปอีกนั้นปุญญาภิสังขารที่เป็นสังขารตัวตนมันจึงไม่ใช่เซน เซนคือฌาน ไอ้ตัวฌานตัวเนี้ยในตัวปุญญาภิสังขารก็กล่าวไว้เนี่ยมันคือเซนเซนคือปุญญาภิสังขารตอนนี้ต้องกระเถิบความรู้ไปทีละนิดทีละนิดเพื่อเข้าใจโพธิจิตจริงๆโพธิจิตมันคือศีลสิกขาสมาธิสิกขาปัญญาจิตตสิกขาเป็นพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะเป็นมหากรุณาธิคุณวิสุทธิคุณเป็นธรรมคุณวิสุทธิมันจึงเป็นโพธินั้นโพธิจึงเป็นศาสนาของจิตที่พุทธะของเราอย่างพวกเราศึกษากันจนกระทั่งเราไปรู้ไอ้การศึกษาเซนหรือโพธิธรรมหรือศาสนาธรรมที่เป็นโพธิเนี่ยเป็นตัวพุทธะพุทโธเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เป็นศาสตร์ที่เราต้องมากบคิดกัน ที่เราจะเข้าใจโพธิเนี่ยเราต้องเข้าใจพุทธะ พุทธะเนี่ยพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ พุทธะไม่ใช่เรื่องพระพุทธเจ้า แต่เป็นคุณของพระพุทธเจ้า เพราะพระธรรม คือพระพุทธ พระพุทธคือจิตตสิกขานั้นโพธิที่เป็นพุทธะมันจึงไม่ใช่จิตตสิกขามันเป็นศาสตร์วิสุทธิจิตวิสุทธิจิตคือจิตศีลจิตสมาธิจิตปัญญามันเป็นพุทธะในศาสนาอีกทีหนึ่งนั้นศาสนาพุทธมันจะมีพุทธะพุทธะเป็นพุทธบริษัทนั้นพุทธบริษัทไม่ใช่โพธิจิตเดิมไม่ใช่จิตเดิมไม่ใช่จิตของพุทธะพุทธะคือธรรมะโพธินั้นไอ้พุทธะโพธิคือธรรมะโพธิก็คือจิตพุทธะมันคือธรรมชาติศีลสมาธิปัญญาจิตติขาวิสุทธิตัวนี้ต้องทำความเข้าใจกระเถิบทำความเข้าใจในคำพูดเล็กน้อยปกิณกะธรรมพวกนี้ต้องไปนั่งคิด การศึกษาธรรมะตัวจิตเล็กน้อยไปเนี่ยมันจะเริ่มเข้าใจสัจธรรมของพุทธะและโพธิเป็นทีระดับระดับไป เราจะศึกษาตัวนี้ไปศึกษาศาสตร์ของพุทธศาสนาสติรู้สติปัฏฐานสี่สติรู้ขันธ์ห้าสติรู้ทุกขตาคุณจะเข้าใจตัวศาสตร์จิตไปทีระดับระดับระดับ เราศึกษาธรรมะเรื่องศาสตร์ของโลกุตระในธรรมชาติของรูปฌานอรูปฌานและธรรมชาติทุกขตาที่เป็นตัวญาณเนี่ยนะไอ้ตัวญาณนี่คือตัวรู้เนี่ยมันไม่มีตัวตนพอไปรู้ตัวทุกขตาดังนั้นไอ้ตัวรู้ทุกขตามันยังไม่ใช่ฌานไม่ใช่รูปฌานและรูปฌานมันคือสุญญตา ไอ้สุญญตาตรงนี้เองเนี่ยเป็นตัวโพธิจิต มันเป็นจิตโพธิเพราะเป็นญาณไอ้ตัวญาณเนี่ยไม่ใช่ญาณอย่างเราไปคิดว่าตัดกิเลสหมดกิเลสไอ้นี่ไม่ใช่แล้วไอ้นี่มันอุปาทานนี่สำคัญมันหมายเพราะติดยึดความคิดความเห็นและไปปฏิบัติคือไปติดยึดความคิดความเห็นหรือความเชื่อตามเขาเล่าเขาลือเขาว่าแล้วมานั่งอวดโม้คุยโตไอ้นี่ทิฏฐิอุปาทานเพราะอะไรเพราะพุทธศาสนาศึกษาเรื่องจิตเนี่ยคุณจะเข้าใจสัจธรรมและเข้าใจธรรมแล้วมันจะไม่มีนิกายไม่มีพจน์ไม่มีวัดไม่มีศาสนาพุทธแบบเซนหรือมหายานเถรวาทมันจะไม่มีมันคือโพธิเลย อยากจะรู้เรื่องโพธิก็ต้องไปรู้อริยสัจ ตัวอริยสัจเป็นศาสตร์สัจธรรมนะ เป็นสัจธรรมนะตัวอริยสัจเนี่ยไม่ใช่ตัวกรรมฐานตัวสติรู้สติปัฏฐานดีนี่ไม่ใช่อริยสัจนี่ตัวฌานตัวเซนเรียกรู้รูปรู้นามมันเป็นสมาธิจิตมันเป็นสมาธิเพราะรูปนามปฏิเป็นธรรมชาติปีติสุเอสิกตามันเป็นธรรมชาติจิตเสวยอารมณ์ในกรรมฐานนี่เขาเรียกว่าเสวยอารมณ์จิตจำคิดได้รู้เสวยอารมณ์มันเป็นเสวยอารมณ์ในกรรมฐานคือฌานแล้วไปสำคัญหมายว่าตัวเองเป็นพุทธะตัดกิเลสไอ้นี่มันไม่ใช่การศึกษาธรรมะพุทธะหรือโพธิ ดังนั้นเรื่องราวของพุทธบริษัทที่ศึกษาธรรมะในรูปแบบมีอัตตาของความยินดีในการปฏิบัตินี่นะมันไม่เสียหายหรอกแต่เป็นกุศลเท่านั้นเองถ้าศึกษาโพธิจริงๆเนี่ยมันต้องศึกษาอริยสัจที่เป็นสัจธรรมไปเลย นั้นตัวสัจธรรมเนี่ยมันมาจากทุกขสัจ ทุกขสัจเนี่ยเป็นศาสตร์ของฌานก็เป็นทุกข์อรูปฌานมันทุกข์เท่านั้นแหละเป็นทุกข์เท่านั้นแหละนั่นตัวจิตของพุทธะที่เป็นตัวจิตโพธิเป็นเรื่องของพุทธศาสนาที่นำมาเผยแพร่เป็นรูปแบบศีลพจน์เป็นธรรมสมุติสัจจะปรมัตถสัจจะและสัจธรรมนี่นะ ธรรมะสัจธรรมเนี่ยเป็นตัวโพธิเนี่ยมันคือตัวสติเป็นตัวฌาน แต่มันไม่ใช่ตัวฌานเพราะฌานมันคือกรรมฐาน กรรมฐานคือจิตเข้าไปเพ่งรู้สติปัฏฐานติเจ้านามปฏิมันจะเป็นรูปฌานสติเพ่งเข้าไปในขันธ์ห้าเป็นรูปเป็นอรูปฌานสติรู้ทุกตาจึงเป็นญาณนั้นไอตัวธรรมชาติธรรมเหล่านี้ไม่ใช่โพธิทั้งหมดไม่ใช่ เราพูดถึงโพธิธรรมเนี่ยโพธิคุณของพุทธะนั้นพุทธะรู้นี้มันก็มีพุทธะแต่พุทธะไม่ใช่รู้อย่างนี้พุทธะเป็นวิสุทธิไม่ใช่รู้อย่างนี้มันไม่ใช่รู้อย่างนี้แล้วเป็นพุทธะไม่ใช่พุทธะคือตัวรู้เขาจึงให้เราค้นหาตัวรู้ในสติรู้สติปัฏฐานสี่สติรู้ขันธ์ห้าสติรู้ทุกขตาจึงพบธรรมชาติพุทธะโพธิที่มันหากำหนดเส้นทางผ่าศูนย์กลางอะไรไม่ได้เลยมันจะไม่สามารถกำหนดได้เลยมันจะรู้ได้ว่าโพธิธรรมมันมาจากจิตธาตุรู้นี่เอง นี่อธิบายไม่ได้ไม่ใช่ฌานหรือญาณไม่ใช่กรรมฐานสมถะวิปัสสนามันคือโพธิ โพธิจิตคือจิตพุทธะไอ้พุทธะเนี่ยไม่ใช่เรื่องของฌาน หรือไม่ใช่เรื่องของญาณมันเป็นเรื่องของพุทธะไอ้ตัวจิตรู้เนี่ยมันเป็นเรื่องฌานไอ้ฌานเป็นกุศลจิต ไอ้ฌานเนี่ยเป็นรูปฌานเป็นมหากุศลจิตฌานรู้เป็นวิสุทธิเป็นวิสุทธิแต่ธรรมะโพธิหรือโพธิจิตมันเป็นตัวสุญญตามันเป็นเหตุผลที่อธิบายไม่ได้ พูดไม่ได้ พูดไปก็บ้าเลยเว้นแต่คนนั้นเข้าใจโพธิคือโพธิคุณ โพธิคุณโพธิธรรมจิตพุทธะนั้นไอ้พุทธะหรือโพธิตัวเนี้ยมันจึงธรรมชาติของวิสุทธิวิสุทธิหมายถึงวิสุทธิคือจิตวิสุทธิวิสุทธิมันจะไม่มีอะไรที่ไปกำหนดตรงนั้นได้ไม่มีอะไรจะไปใส่ว่านี่ดีชั่วได้เพราะมันเป็นวิสุทธิ จิตวิสุทธิ ไอ้ตัวจิตวิสุทธินี่เองคือตัวโพธิถามว่ามันเป็นอย่างไรล่ะบอกมันบอกอธิบายไม่ได้นั้นพุทธะหรือโพธิเนี่ยมันคือฌานรูปฌานอรูปฌานและญาณธรรมชาติตอนนี้เขาเรียกโลกุตระธรรมธรรมะโลกุตระมันก็ต้องผ่านรูปฌานอรูปฌานและญาณมันจึงจะเป็นโพธิธรรมได้ไม่ใช่ฌานคือโพธิธรรมไม่ใช่เขาต้องบอกว่าพุทธะไม่ใช่เซนพุทธะไม่ใช่เซนพุทธะไม่ใช่ฌานรูปฌานอรูปฌานหรือธรรมชาติญาณที่รู้ทุกขตาพุทธะคือธาตุรู้ที่เป็นวิชาที่มันไม่สามารถจะกำหนดได้ว่าคืออะไรจะรู้ได้ตรงนี้เป็นศาสตร์ของธรรมชาติเหมือนกับธรรมชาติไอ้สิ่งที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยนะหน้ามือจะมีหลังมือแต่มันอยู่ที่ว่าในมือเรามีอะไร มันเป็นเหตุผลในมือเรามีอะไรใช่หน้ามือมีหลังมือมีแต่มันอยู่ที่ว่ามือเรามีอะไรหรือไม่มีมือหรือในมือมีอะไรมันเป็นเหตุผลคำถามและหาคำตอบตัวเอง พุทธะไม่ใช่มือ หน้ามือหลังมือไม่ใช่พุทธะมันอยู่ว่าในมือคุณมีอะไร ในมือคุณไม่มีอะไรก็มันไม่มีอะไรคุณจึงไม่ได้อะไรถ้าในมือคุณมีอะไรและอะไรเลยอยู่ในมือเพราะมือมันคือหน้าหลัง มือก็คือธรรมชาติที่มันพลิกไปพลิกมามันจะอยู่ได้ยังไงมันก็หล่นหมดอะธรรมชาติธรรมมันซ่อนเร้นอยู่ในธรรมอันนี้แหละเขาเรียกศาสตร์ตัวนี้ว่าปรัชญา ปรัชญาคือต้องความเข้าใจในพุทธะจริงๆเลยถ้าคุณคลิกเดียวเข้าถึงพุทธะคุณจะเห็นโพธิ ไอ้ตัวโพธิจิตเนี่ยจิตโพธิเนี่ย มันจึงไม่ใช่เรื่องราวของการอวดโม้คุยโตหลักกรรมฐานศาสนาไม่ใช่ถ้าเป็นโพธิแล้วจะไม่ใช่มันพูดไม่ได้อธิบายไม่ได้คนเข้าถึงโพธิแล้วจิตมันจะขาวรอบเขาเรียกจิตขาวรอบคำว่าขาวรอบคือมันเข้าใจนะเข้าใจนะเข้าใจเรื่องจิตจิตมันคือธรรมชาติของความรู้ความคิดความเห็นมีอัตมันตัวตนเป็นอวิชชาสำคัญหมายว่าดีว่ามีว่าเป็นรูปราคะรูปราคะเป็นตัณหาวัฒนาวิกรรมตัณหาเป็นทิฏฐิตัณหาอุปาทานมันมีตัวตนหลักโพธิไม่ใช่เรื่องหลักพุทธศาสนาที่เป็นพุทธบริษัทที่รู้แล้วมาพูดกันพุทธโพธิมันศาสตร์ของตัวรู้ที่บริสุทธิ์ เรียกว่านิพพานธรรม ธรรมานิพพานนี่ไม่ใช่เรื่องฆ่ากิเลสไปนิพพานนะไม่ใช่สติรู้สติปัฏฐานถีพุทโธนะมันใช่แต่ไม่ใช่นะเวลาท่านถามผมเนี่ยให้ผมอธิบายเรื่องโพธิจิตเนี่ยเรื่องของพุทธะที่เป็นสัจจะและที่ออกไปจากของพุทธศาสนาคือคำสอนทั้งหมดเนี่ยนะมันไปจบที่โพธิจิตเนี่ยโพธิจิตเนี่ยเราต้องพูดว่าเซน เซนเนี่ยคือฌาน แต่ฌานไม่ใช่พุทธะพุทธะคือเซนแต่เซนไม่ใช่พุทธะตอนนี้มันต้องเข้าใจนะว่าคุณอย่าไปรู้อะไรหลงยึด เพราะบริสุทธิ์อยู่ที่ใจคุณอยู่แล้ว คุณต้องเข้าใจไอ้คำว่าบริสุทธิ์เนี่ยมันไม่มีในใจคุณหรอกถ้าใจคุณไม่มีมันจะบริสุทธิ์เอง เหมือนกับต้นโพไม่มีกระจกเงาไม่มีธุลีจะมาจากไหนอย่างเงี้ยนะมันเป็นธรรมชาติของเซนที่คุณต้องขบคิดเลยนั้นการหาพุทธะเนี่ยมันจำเป็นต้องมีรูปแบบ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องจิตมันจะมีรูปแบบ มันจะมีรูปแบบว่าพุทธะอยู่ในนิกายนั้นนิกายนี้พุทธะเดินนอนนั่งมันจะไม่มีพุทธะมีกินเดินนอนนั่งศีลพจน์พุทธะจะไม่มีของพวกนี้เลยจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยพุทธะเป็นศาสตร์ของจิตที่ลุ่มลึกมากนั่นไอ้ตัวจิตตัวเนี้ยเขาต้องเข้าใจได้ว่าเสวยอารมณ์ คำว่าเสวยอารมณ์เนี่ยเรารู้อะไรเราก็ต้องเชื่อ เรารู้เราเชื่อแล้วเราก็พอใจเชื่อพอพอใจเชื่อไอ้ตรงนี้มันมีอัตตา ศรัทธาเราเนี่ยนำสุขมาให้จริงมันก็เป็นเหตุผลให้เกิดกิเลสได้ตัวศรัทธาปัญญาเราตัวจิตเราเนี่ยจิตรู้จำคิดนึกรู้สึกก็หลงตัวตนจิตจำคิดนึกรู้สึกพอใจไม่พอใจก็เป็นตัวจิตเราไอ้ตัวจิตเราที่แสดงศีลพจน์แสดงธรรมแสดงสัจธรรมทั้งหลายแหล่ทุกอย่างมันคือสัจธรรมกิเลสอยู่ที่พุทธบริษัท นี่คือศาสตร์ของพุทธศาสตร์นะ พุทธศาสตร์ถ้าบอกว่าตัวแทนเราตถาคตคือพุทธบริษัทนั้นพุทธศาสตร์เนี่ยมันมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงมีกิเลสตัณหาประจำคิดนึกรู้สึกมีอัตบันตัวตนนั่นพุทธะจึงซ่อนเร้นที่พุทธบริษัท ศาสตร์ของเซนนั้นพุทธศาสตร์คือพุทธะถามว่าพุทธบริษัทเนี่ยมันต้องตัด บริษัททิ้งไปก่อนความเชื่อตามอาจารย์ตามคัมภีร์ตามตำราตามสำนักที่เล่าสืบๆกันมาพอพุทธบริษัทที่ชอบเล่าตำราอวดตำราอ้างตำราไงเลยไม่รู้พุทธะไงเขาจึงให้ค่าพุทธบริษัททิ้งก่อน ให้ค่าความเชื่อในสิ่งที่เขาสอนเขาเล่าเขาหรือว่ามาให้ได้ก่อนแล้วคุณจะเข้าใจพุทธะเนี่ยปรัชญาเซนเนี่ยมันพูดแล้วมันย้อนกลับไปหมดเลยเขาจึงไม่เชื่อในมหาประเทศสูตรนะว่าอย่าเชื่อแม่เชื่อพ่อเชื่ออาจารย์เชื่อตำราเพราะมันจะติดคิดติดเห็นติดรู้ติดรู้สึกสำคัญมันหมายแล้วก็เกิดตัวตนขึ้นมาไอ้นี่มันไม่ใช่โพธิธรรมหรือโพธิจิตในหลักพุทธศาสนา ตัวศาสตร์ของพุทธศาสนาที่เราเห็นกันทุกวันมันเรื่องของพุทธวิสัชจำแรงพุทธศาสนาเป็นทิฏฐิตัณหามานะไม่ใช่พุทธศาสนาในเชิงโพธิธรรม ที่เป็นโพธิจิตในหลักโพธิจิตโพธิธรรมเนี่ยเป็นศาสตร์ของพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นคุณอันประเสริฐเนี่ยตัวศาสตร์ตัวเนี้ยมันเรื่องอธิบายมันยากถ้าเขาเข้าใจแล้วเขาดีเขาเอง เขาดีเองไอ้ดีเองก็ลึกซึ้งนะดีเองดีเองไม่ได้นะแต่คุณเข้าใจพุทธะแล้วมันจะดีเองถ้าเข้าใจเรื่องจิตมันจะดีเองมันต้องรู้ว่าจิตเนี่ยมันมีภาวะใดจิตเนี่ยมันเป็นคุณเนี่ยก็ต้องหัดดูว่าจิตเป็นคุณตอนไหนตอนที่สติมันสมบูรณ์เป็นมหาติเอสิตาเป็นฌานพอฌานปั๊บเป็นตบะตบะปั๊บเป็นเอสตาเป็นอินทรีย์พระตบะสัจธรรมปั๊บมันเป็นกุศลจิตถ้าเข้าใจจิตตรงนี้ปั๊บก็จับจิตฌานไปเรื่อยๆฌานรูปฌานฌานมีปฐมฌานทุติฌานตติยฌานจตุตฌานฌานอรูปฌานเป็น อาจินจายตนะอากาสานัญจะเนวสยานาสนะ ที่เป็นธรรมชาติของจิตรู้นะคุณจะเข้าใจว่ามันคือจิตที่มันมีภาวะของมันเขาเรียกนิมมารจิตหรือโภคจิต มันเป็นเรื่องจิตที่มันมีภาวะของมันเป็นสภาวะของมันจิตมันมีปิติสุขมียินดียินร้ายมีรักมีโลภมีหลงมีคิดมีเห็นไม่รู้จิตเนี่ยมันกลืนกินความคิดความเห็นในตัวมันเองเขาเรียกเวทนากายเวทนาจิตธรรมอารมณ์จิตจิตมันก็กลืนกินในอารมณ์ตัวมันเองพุทธะไม่ได้กลืนกินอารมณ์เพราะอารมณ์ไม่ใช่พุทธะ ภาวะความคิดความเห็นความยึดมั่นถือมั่นตัวตนจะไม่ใช่พุทธะ เรื่องเซนตรงเนี้ยเรื่องพุทธะเนี่ยเรื่องพุทธจิตมันจึงไม่มีนิกายไม่มีนิกายและไม่มีเรื่องอะไรอานาปาพุทโธมันไม่ได้ใช่ทั้งนั้นไม่ได้เรื่องสติอานาปามันจะไม่ใช่ถ้าพูดถึงโพธิจิตมันจะไม่ใช่แต่หลักคำสอนพุทธศาสนาใช่ถ้าเราใช่ตัวนี้ถ้าหลักพูดถึงสัจธรรมและพุทธศาสนาพูดถึงโพธิจิตนะหลักสัจธรรมเดิมเขาจริงๆนะมันจะไม่ใช่เรื่องราวของคำพูดคำจาคำสอนคำนำของเราเลยมันเป็นตรงกันข้ามหมดเลย คือธรรมมันไม่มีอ่ะ แต่มันมีอยู่มันมีอยู่ไหนมันมีอยู่ในเรา ถามว่าแล้วคุณเข้าใจพุทธะได้ยังอ่ะที่เป็นโพธิ ถามว่าพุทธะเนี่ยคือพุทธบริษัทนะพุทธศาสตร์มันต้องสอนกันเล่ากันบอกกันสุดท้ายก็เกิดศรัทธาเกิดยินดียินร้ายเกิดชอบไม่ชอบจิตจำคิดนึกรู้สึกรู้รู้จำคิดนึกรู้สึกยินดียินร้ายมันเกิดความรู้สึกยินดียินร้ายในอารมณ์ตัวตนก็เกิดตัวกูของกูขึ้นมาสิ่งนี้ไม่ใช่พุทธะหรือโพธิในพุทธศาสนา หลักอัตตามารยาพุทธิจะไม่ใช่นั้นสัจธรรมตรงนี้แหละคุณต้องเข้าใจถ้าอยากรู้ว่าพุทธะอยู่ตรงไหนก็ดูกิเลสพุทธบริษัทแล้วกัน กิเลสตรงไหนนะก็ปรุงแต่งยึดมั่นสำคัญมั่นหมายเนี่ยมันยินดีนะในอารมณ์เพราะจิตมันรู้จิตมันรู้มันจำมันคิดมันนึกมันรู้สึกมันสำคัญมั่นหมายว่ารู้นั่นเป็นนี่ปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายมันเอาฌานเป็นโพธิฌานคือจิตโพธิโพธิคือวิมุตติวิมุตติคือวิสุทธิเป็นตัวนิพพานธรรมมันจึงมีนิพพานแบบตัวตนไงนั้นนิพพานในหลักพุทธศาสนาที่เป็นตัวโพธิจิตเนี่ยมันจึงเป็นศาสตร์ที่ยากจะอธิบายไงเขาเรียกโพธิจิตคือโพธิคุณหรือโพธิธรรมโพธิญาณจิตขาวรอบนั่นเองไอ้ตัวจิตขาวรอบเนี่ยมันไม่ได้ขาวเพราะศีลเพราะธรรมเพราะฌานเพราะเชิญเพราะมันรู้จนมันขาวรอบมันจึงเป็นธรรมชาติธรรมะโพธิโพธิคือจิตโพธิที่เป็นตัวพุทธะคือรู้แล้วเนี่ยศาสตร์ตรงเนี้ยมันเป็นศาสตร์พุทธศาสตร์ พูดอย่างนี้มันคนบ้า แต่คนบ้าถ้าจะศึกษาธรรมะรู้ดีมากเลยนะทำไมล่ะคุณลองคิดบ้าๆดูสักรอบได้ไหมเนี่ย เลิกคิดบ้าๆแบบไหน ต้นโพไม่มีกระจกเงาไม่มีธุลีจะมาจากไหน นี่นะพูดแบบนี้มันคนบ้าเขาพูดกันนะ พุทธะคือเซนเซนไม่ใช่พุทธะ แล้วคุณจะเอาอะไรอ่ะ แล้วก็พูดบอกว่า <coughs> เซนบอกว่าจงปฏิบัติธรรมคือเดินไปตามเส้นทางนี้ พอถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเจอกำแพงถ้าคุณทะลุกำแพงไปได้เนี่ยคุณจะเข้าถึงฝั่งนิพพาน ต้องเดินไปจนกว่าจะไปถึงกำแพงแต่ตรงกำแพงเนี่ยทะลุไปได้จะไปนิพพานแต่กำแพงไม่มีประตูเข้า แล้วก็ไม่มีทางไปไหนได้เลยกำแพงนี่มันขวางไปหมดเลยไม่มีสามารถจะมุดไปได้ไม่รอดไปได้ไม่มีใครจะมุดรอดจากกำแพงนี้ไปได้แต่หลังกำแพงนี่แหละหลังกำแพงนี่แหละมันคือนิพพาน แล้วถามว่าคุณจะทำยังไงคุณจะทะลุกำแพงไปได้เส้นไข้คิดเอง เซนคิดเองคิดแบบไหนอ่ะก็นิดเดียวคุณหันหลังเข้ากำแพงถ้าคุณเดินกลับคุณก็ทะลุแล้ว คือคุณจะเดินชนกำแพงก็จึงให้เดินไม่ให้เดินชนความเชื่อความคิดความเห็นความรักความชอบเขาไม่ติดยึดการกระทำของการกระทำที่เราทำว่าถูกหรือผิดว่าดีหรือชั่วดังนั้นไอ้การที่เขาสอนให้เรารู้จักดีจากชั่วจากถูกจากผิดมรรคผลนิพพานบุญบาปนรกสวรรค์เนี่ยมันคือความเชื่อให้เราพอใจยินดีมันจะเกิดศรัทธาสัมยุตปัญญาสัมยุตมันเป็นโมหะโลภะได้พุทธะเขาจึงไม่สนใจคำสอนแบบนี้ และพุทธะเขาจะไม่สอนแบบนี้เขาจึงสอนเหมือนเซนสอนจงเดินไปสู่เส้นทางนี้ทานศีลภาวนาไปถึงนิพพานแต่ตรงจะเข้านิพพานมีประตู มีกำแพงขวางอยู่นั้นกำแพงเนี่ยมันหนามากใหญ่มากลึกมากสูงมากไม่มีประตูเข้าคุณต้องผ่านกำแพงนี้ไปแล้วคุณจะพบนิพพานมันจะผ่านไปได้ยังไงล่ะก็นิดเดียวเซนคนฉลาดเขาบอกว่าจะผ่านได้ทะลุกำแพงก็หันหลังกลับเท่านั้นเอง ก็กำแพงมันอยู่ข้างหน้าเราเราหันหลังใส่กำแพงมันก็จบแสดงว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งปวงนี่คือเซนเขาสอนนี่คือพุทธะ คุณเห็นพุทธะชัดเลยคือมันอยู่ในคำสอน อยู่เหนือคำเล่าหรือเขาอ้างอวดมันอยู่ในเหตุในผล มันอยู่ในเหตุในผลของคำสอนอ้างอวดมันจะรู้เองเห็นเองเป็นตัวสัจธรรมเขา นั่นผมอธิบายธรรมะที่ท่านถามมาว่า พุทธะที่เป็นพุทธสัจจะที่ออกไปจาก พุทธศาสนาที่เป็นเรื่องปรมัตถ์ทั้งหมดเนี่ยนะ ที่เป็นปรมัตถ์สัจธรรมทั้งหมดเนี่ยอยากให้หลวงพ่อพูดทั้งหน่อยคือธรรมชาติโพธิจิตนี่นะผมบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยก็พูดเซนตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่าเขาบอกไว้เท่านี้แหละตรงนี้หลักคิดให้เป็นตรงนี้เท่านี้เอง ให้ท่านเดินเส้นนี้ไปเขาสอนให้เดินไปอย่างเงี้ยเดินเดินเดินไปเลยทานศีลธรรมะธรรมโมเดินไปเลยพอถึงแล้วจะมีกำแพงขวางกั้นถ้าทะลุกำแพงไปได้จะเป็นเรื่องนิพพานแสดงว่าเขาให้สิ้นตัวตนในตัวรู้เขาจึงไม่ยินดียินร้ายในการคิดกันเห็นในตัวตนของเราเขาจึงไม่ยินดีร้ายจากครูบาอาจารย์เล่าจากครูบาอาจารย์ว่าเขาเล่าเขาว่าเขาหรือเขาว่าคุณยินดีและคุณกูฟังคุณก็ยินดีพอใจปฏิบัติตามสุดท้ายไอ้ความยินดีคุณไม่สามารถเข้าถึงโพธิได้เพราะความยินดีเป็นตัวอวิชชาเป็นตัวจิตจินตนาการปรุงแต่งนี่เป็นศาสตร์ของสัจธรรมเลยนะ นั่นพุทธบริษัทจึงเป็นที่ซ่อนของพุทธะ ถ้าคุณตัดพุทธบริษัทใช่มันก็เหลือพุทธะพุทธะไม่ใช่พุทธบริษัทนั้นพุทธะมันศาสตร์ของพุทธะพุทธะไม่ได้จิตจินตนาการพุทธะไม่จินตนาการที่อ้างอวดอยู่ทุกวันทุกวัน ถ้าคุณศึกษาธรรมะเซนและศึกษาธรรมะพุทธะโพธิจิตเป็นคุณจะเข้าใจพุทธะที่ท่านสอนไว้ดีแล้ว ถ้าคุณเข้าใจคำสอนดีแล้วคุณก็สามารถหลุดพ้นกองทุกข์ได้ ทำไมล่ะเพราะจิตมันไม่ได้ติดคำสอนใครๆมันรู้เองเห็นเอง มันเข้าใจโพธิไง ไอ้ตอนเข้าใจโพธิเนี่ยมันยากจะอธิบายไงพอเข้าใจแล้วมันจึงไม่ติดอยู่ในสังคมนิกัดนิสังกัดนิกายใครทั้งนั้นมันจึงพุทธะคือเซนเซนจึงไม่มีวัดเซนเป็นวัดวัดของเซนก็คือทำจิตหลุดพ้นเลยดีที่สุดนะเขาเรียกทำจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นเลยไม่ต้องไปติดอะไรแต่ต้องเคารพนะไม่ติดต้องเคารพนะต้องเคารพความจริง ความจริงคือเหตุผลเหตุผลคือพุทธะพุทธะคือคำสอนมันแฝงด้วยเหตุผลคือความจริงถามไอ้ความจริงอยู่ตรงไหนอ่ะมันก็อยู่ที่จิตทุกดวงอะแหละ แล้วเราเข้าใจจิตของเราจริงได้ยังไงมันก็อยู่ที่เราเนี่ยเข้าใจจิตเรายังเรารู้ใช่ไหมจิตเรารู้ใช่ไหมรู้คิดรู้เห็นรู้จำรู้นึกรู้รู้สึกแล้วเสวยอารมณ์ใช่ไหมเสวยอารมณ์เสวยรู้ใช่ไหมจึงจิตยึดในตัวรู้ของตัวเองใช่ไหมนี่แหละคือกิเลส โพธิจะไม่ติดยึดไม่ยึดความคิดความเห็นความรู้รู้สึกเสวยอารมณ์มันจะไม่มีตัวตนในตัวรู้นี่เลยมันจึงเป็นธรรมชาติจิตประภัสระไปเลย เรียกโพธิรู้แล้วเข้าใจแล้วทำไมก็เดินไปถึงนิพพานแล้วก็เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติคือกำแพงสุดท้ายวิมุตติชนกำแพงโครมโคมโคมแล้วจะไปพูดให้เป็นวิมุตติชนกำแพงทำไมเล่า วิมุตติมันก็ไม่มีกำแพงสิแล้วจะชนกำแพงทำไมเล่าก็ทะลุไปสิแล้วทะลุไปไหนหันหลังกลับแสดงว่าไม่ต้องติดยึดความคิดไว้นี่ในเชิงสัจธรรมของปรมัตถ์ของเซนเขานะนั่นเซนเนี่ยคือพุทธะพุทธะไม่ใช่เซนสัจธรรมก็สอนท่านี้มันก็สามารถอย่างรู้ได้แล้ว เราอย่างรู้ได้เลยว่าพุทธะเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่ต้องไปติดยึดความเข้าใจรู้ไม่ต้องจำคิดให้รู้สึกยินดีปรุงแต่งสำคัญมันหมายว่ารู้ไม่มีตัวรู้อีกแล้วมันว่างไปหมดแล้วไม่รู้อะไรเลยแต่รู้ รู้อะไรรู้ความจริงทุกเรื่อง ความจริงก็คือความจริงความจริงจะเป็นประโยชน์เป็นคุณไม่เป็นโทษ ความจริงไม่จำเป็นปรุงแต่งจะปรุงแต่งก็ได้แต่จะปรุงแต่งเป็นทุกข์เป็นโทษมันก็เรื่องความรู้สึกที่เราต้องสอนบอกให้เราเข้าใจความดีที่บริสุทธิ์เป็นคุณเป็นศาสนธรรมเป็นโพธิธรรมเป็นคำสอนในพุทธศาสนานั้นหลักพุทธศาสนาในความจริงเนี่ยมันจะไม่เป็นโทษ มันไม่เป็นโทษเพราะว่าไม่ถูกสอนให้ยึดมั่นถือมั่นให้เป็นตัวตนเป็นอคติมันเป็นเรื่องทิฏฐิตัณหามานะหลักพุทธะจะสอนให้เป็นพุทธะเท่านั้นไม่สอนให้มีให้เป็นถ้าสอนให้มีให้เป็นกิเลสมันจะเกิดขึ้นกับคำสอนนั่นเซนจึงสอนแบบสุดๆเลย หลังชนข้างฝาเลยทีเนี้ยหลังชนข้างฝาคือหลังชนนิพพานเนี่ยแหละคุณอยากไปนิพพานกระโดงกำแพงหัวทิ่มกำแพงเนี่ยหัวแตกหัวแตนเป็นหลักเซนเนี่ยเป็นหลักสอนที่ทำให้เราได้คิดอะไรเยอะเรื่องโพธิโพธิจิตโพธิธรรมโพธิคุณจิตหนึ่งคือตัวพุทธะ ไอ้ตัวพุทธะนี่แหละ <coughs> เป็นจิตธาตุรู้เนี่ยมันเป็นตัวธรรมชาติพุทธะจริงๆพุทธะไม่ใช่ฌานหรือญาณพุทธะไม่ใช่ตัวรู้สติปัฏฐานสี่ขันธ์ห้าไตรจิตมันไม่ใช่นี่เราพูดแบบพุทธบริษัท ถ้าพูดแบบพุทธะเขาจะไม่สนใจคำสอนนี้เขาสอนเขาเป็นผู้รู้ไปเลย รู้แล้วรู้แล้วก็รู้นะไอ้รู้แบบไหนรู้เหตุแห่งทุกข์และรู้เหตุแห่งการดับทุกข์รู้เหตุของความทุกข์และรู้เหตุแห่งการดับทุกข์มารู้สัจธรรมของเหตุและผลนี้เท่านั้นเองจึงเข้าใจเซนเข้าใจพุทธโพธิไปเลยนี่ฝากเอาไว้ถึงคิดต่อนะ ได้ไอ้หลักไอ้พุทธโพธิเนี่ยมันลึกซึ้งนะทำไมล่ะเพราะมันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง คนนั้นจะรู้เองเห็นเองจะเข้าใจเองท่านเองและอธิบายให้ใครไม่ได้ด้วยทำไมอธิบายก็ไปชนกำแพง พูดไปพูดมันก็เหมือนเดิมแล้วไปชนกำแพงนิพพานเนี่ยคือกำแพงแต่นิพพานมันอยู่ทะลุกำแพงมาได้มันจะไม่มันจะไปนิพพานมันจึงไม่มีกำแพงนั้นศาสนามันจึงไม่มีไงเพราะไม่มีกำแพงมันมีแต่นิพพานไงล่ะมันเป็นศาสตร์โพธิธรรมนี่ศาสตร์สัจธรรมก็เลยนะ